พี่น้อง <laughs> ป้ายายจะพาไปเก็บผักอันมาอ่อมกบ มื้อนี้ยายจะอ่อมกบจ้า ไปเก็บผักอันธรรมชาตินี่จ้ะ ในสวนนี่ ผักอันเขาเอิ้นหยังก็ ใบฟันสิงโตนะจ้ะ ปะ พี่น้อง นี่ นี่เขาเอิ้นต้นฟันสิงโต ตอนนั้นอันนานั้นดอกมันสีเหลืองๆ เลยจ้ะ มันเป็นยาเด้จ้ะ ดอกมันเป็นเหลือง มันสีเหลืองๆ อันเขาเจ้าเอาไปเฮ็ดอันคือชาก็ได้จ้ะ เอาไปตากแดดก็เอาไปเฮ็ดอันคือชานะจ้ะ ไปต้มน้ำร้อน เอาไปใส่น้ำร้อนกินคือชา ยายจะไปใส่อันอ่อมกบ มันขมๆ แหมจ้ะ มันขมน้อยๆ แซ่บๆ เด้ ยายเอาไปอ่อมใส่ไก่หลายเทื่อละ ยายสิเก็บแต่อ่อนๆ มัน โอ้ย เขียดน้อยก็หลายๆ เขียดน้อยคืออีหยังบุ คือขี้คันคากคือจังใดนี่ล่ะ นี่ยายให้เบิ่งจ้ะ มันเขียดคือขี้คันคาก นี่ อีหยังนั่น <laughs> บ่ฮู้คือกันหลายๆ เด้ เขียดแต่ปาดคือเขียดอีหยังบ่ฮู้ เก็บแต่อ่อนๆ มัน หลายๆ ปีจังค่อยงาม โว้ย เขียดหลายได้สิเหยียบหัวเขียดเด้นี่ นี่จ้ะ โอ้ย โตถากะยังบ่ทันหนีไปทางใดอยู่ บ่ทันได้หนาว งามๆ เนาะพี่น้อง งามเนาะ มันงามโพดหลาย ยายก็บ่มักเด้ มักต้นน้อยๆ เวลายายแกงขี้เหล็ก ยายก็เอาไปใส่เด้จ้ะ ซื้อขี้เหล็กมาจากร้านไทย มันสิขมๆ มันสิขมๆ อำลำใส่กันนั่นแหม แซ่บๆ เด้จ้ะ ต้นนี้งามๆ ยายซื้ออันนั้นมาจากร้านไทยมื้อนั้น ซื้อมาแต่หลายมื้อจนว่าใบมันเริ่มดำแล้ว ใบอัน <laughs> หยังเกาะ บ้านฮะ มันใบชะพลูนะ ใบผักอีเลิศ ผักอีเลิศจ้า ซื้อมาจนใบมันสิดำแล้ว สิเฮ็ด มื้อนี้สิเฮ็ดกิน ค่ำแล้วเด้จ้ะพี่น้องนี่ ทุ่มกว่าแล้วเด้ แต่มันหันบ่ทันได้มืดเนาะ อยู่ทางนี้เนาะ ทุ่มสิเคิ่งแล้วจ้ะ ทุ่มเคิ่งแล้วมั้ง แต่มันบ่ทันได้มืดจ้ะ หน้าฮ้อน หน้าฮ้อนแฮงแต่ 4 ทุ่มพุ้น ก็ยังบ่ทันได้มืด อาทิตย์ว่าหันบ่ได้ตัดหญ้าติล่ะ ฝนมันตกก็เลยบ่ได้ตัดหญ้า บ่ได้ตัดหญ้าสวน ขึ้นยาวแล้วนี่ ขมอำลำแซ่บคือหยังนี่ เวลามันเป็นยุบลงก็หน่อยๆ หนึ่งได้นี่พี่น้องเอ้ย มันเป็นยานะจ๊ะ จะบอกให้ ยาดีด้วย บ่เชื่อเบิ่ง มันเป็นยาแก้หยังหนอ ยายก็ลืมแล้ว ในอัน ยายขนาดเบิ่งในอันยูทูบ มันก็ยังมีเด้จ้ะ ฟังหมอเพิ่นเว้านะ ว่ามันแก้นั่นแก้นี่นะ แต่อยู่บ้านเฮาคือยังยายบ่เคยเห็นบุ มีแต่อยู่นำบ้านเขาล่ะมั้ง มันแก้อิหยังหนอ ยายก็ลืม จำบ่ได้ ความดัน ความเดินอิหยังหมู่นี่ล่ะมั้ง พอแล้วล่ะพี่น้อง นี่ บักเขือมันก็บ่ทันใหญ่ บักเขือมันบ่ทันได้ใหญ่ มันบ่ทันได้พอเก็บอยู่แหม มันอากาศมันเริ่มหนาวแล้ว มันแฮงแต่ใหญ่ซ่าเด้จ้ะพี่น้อง เบิ่งแน่หมากอันนี้ยาย ดกดก <laughs> บลูเบอร์รี่ แบล็คเบอร์รี่ พวกอีหยังนี่ล่ะเขาเอิ้นนี่ อันนี้มันหน่วยน้อย หน่วยใหญ่อยู่ทางพุ้น หวานดีดี หวาน ไปแกงเห็ด ก็ไม่แม่น <laughs> ไม่จะอ่อมกบ นี่แม่จ้ะ บักเขือมันยังน้อยอยู่เนี่ย เห็นบ่ ว่าจะเก็บไปใส่ซะดอก มันแก่ขึ้นมาทันได้แก่บุ มันทันได้แก่ดอกเนาะจ้ะเนาะ นั่นเบิ่งแน่ มันแก่ยังนี่ ยังดอกเนาะ ไปพี่น้องไปแกง ไปล้างผัก พี่น้อง ยายสิปั่นพริกก่อนเด้อจ้ะนี่ นี่ พริก กระเทียม ตะไคร้ แล้วก็ข่าจ้ะ ปั่นรวมกัน ปั่นรวมกัน ขี้คร้านตำเนาะจ้ะ มันจ้า ยายก็สิใส่น้ำไปนิดนึงจ้ะ เอา พอแล้วจ้ะพี่น้อง นี่ ได้แล้ว เห็นบ่ แป๊บเดียว <laughs> เทใส่กระทะเลยค่ะ นี่พี่น้อง กบ กบเขาเจ้าเฮ็ดเป็นมาแบบนี้นะจ๊ะ เป็นตากินคือหยังนี่ เขาเจ้าลอกหนังออก ตัดหัวออก เขาเจ้าก็ใส่เป็นถุง ถุงน้อยๆนะจ๊ะ ถุงน้อยๆนั่น เห็นบ่ ยายเฮ็ดสามตัวก็พอ ยายสิสับก่อนเด้อ หั่นแล้วแล้ว นี่ หั่นตอนใหญ่ๆ นี่ ยายก็สิเปิดเตาเลยเด้อ บัดนี้เด้อ เปิดเตาแล้ว เห็นบ่ บักพริกนี่ แหลกดีบ่จ้ะ นี่ เห็นบ่ ยายก็จะเอาอันนี้ อันกบ ลงไปรวนก่อนเด้อจ้ะ รวนก่อนนะคะ ไปรวนก่อน เริ่มเดือดแล้วพี่น้อง รวนกบให้มันสุก ให้มันเข้ากันก่อนเนาะจ้ะ ให้เครื่องปรุง ใส่กับเครื่องปรุงให้มันหอม ยายก็ใส่เกลือน้อยๆ เนาะจ้ะ เกลือ ใส่เกลือลงไปเลย นี่แหละจ้ะ เห็นไหม เป็นตาแซ่บบ่ คือสิเผ็ดอยู่ดอก ยายใส่บักพริกแห้งกับบักพริกสดรวมกันจ้ะ แถมใส่ข่าไปอีกต่างหาก คือสิเผ็ดตื่มกัน เห็นบ่จ้ะ เฮ็ดจั่งซี้เด้อจ้ะเด้อ มันจั่งสิแซ่บ นี่ เอาไปรวนให้กบมันสุกก่อน เฮาค่อยปรุงเนาะจ้ะเนาะ ปรุงแล้วก็จะค่อยเอาผักใส่ทีหลัง เติมน้ำนิดหนึ่ง นี่ กบเริ่มสุกแล้วพี่น้อง บัดนี้ยายก็ปรุงก่อนเด้อ ผงนัวจ้ะ น้ำปลาร้า เอาส่ำนี้ก่อน มันสิเค็มเนาะ <laughs> น้ำปลาร้า ใส่ข้าวคั่วลงไปเลยเด้อจ้ะเนาะ ข้าวคั่วมันจั่ง ให้มันเปื่อยๆ มันจั่งแซ่บจ้ะ ข้าวคั่ว เนี่ย ช้อนเคิ่งๆ ก็พอแล้วจ้ะ หอมข้าวคั่วห่วยๆ เลยพี่น้องเอ้ย บัดทีนี้ <coughs> ยายสิเติมน้ำนิดหน่อยเด้อจ้ะ เติมน้ำ แล้วค่อยเอาผักใส่ ให้มันเดือดค่อยเอาผักใส่บัดทีนี้ บ่เติมหลายดอก อ่อม อ่อมเติมน้ำหลายมันบ่แซ่บเนาะจ้ะเนาะ ว่ามื้อนี้ยายบ่มีทันมีข้าวเหนียวเด้อ มื้ออื่นเช้าพุ้นล่ะยายสินึ่งข้าวเหนียว สิห่อไปหม่องทำงานนำ เดี๋ยวจะค่อยใส่ผักให้มันเดือดก่อนจ้ะ พี่น้อง เดือดแล้ว ยายจะเอาหอมแดงลงเด้อ ใส่หอมแดงนำจ้ะ ของยาย ก็ใส่ผัก ผักอันนี้ล่ะนี่ ยายไปเก็บมา ผักอัน ฟันสิงโต นี่ แต่มันยุบลงมันก็สิ ยายบ่ได้ตัดเลยได้นี่ เพราะว่ามันยุบลงมันก็หน่อยๆ หน่อยๆ หนึ่งจ้ะ ยายถือกล้องเองมันก็สิบ่ถนัดเด้อค่ะเด้อพี่น้องทุกผู้ทุกคน เบิ่งให้แน่เด้อ มันบ่ข้น ไปไกลหลาย ควันมันถืกอัน ยายใส่ข้นโพดบ่จ้ะ เห็นบ่ มันยุบลงแล้วนี่ เห็นบ่จ้ะ มันข้นโพดเนาะจ้ะเนาะ มันข้นเกิน เดี๋ยวยายจะเติมน้ำอีกสักหน่อยเด้อ นี่ เติมน้ำอีก มันข้นโพดจ้ะ นี่ เดือดอีกเทื่อนึงก็ใส่กับอันผักอีเลิศกับอันนั้น มื้อนี้ยายบ่มีผักอีตู่ ยายไปร้านไทยมา ยายได้ผักอันนั้นแหม หยังก็ ผักผัดกะเพราแหม ใบกะเพรา ยายสิใส่อันใบกะเพราเด้อจ้ะแทน มันก็สิหอมคือกันแหละเนาะจ้ะเนาะ ดีกว่าบ่ได้กินเนาะจ้ะเนาะ ก็ซ่างหัวมันเถาะ กินเองดอก บ่ได้เฮ็ดขายเนาะจ้ะเนาะ <laughs> ซิมมันก่อนเด้อ ต้องเติมปลาร้าอีกละเนี่ย เอาใหม่ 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 ยายสิบ่ค่อยกินเค็มปานใด พอละ เดือดแล้วนะจ๊ะ เห็นไหม ใส่หัวหอมลงไปด้วย มันจะหอมๆ กับข้าวเพื่อสุขภาพนะจ๊ะ นี่ แม่ก็สิใส่อันนี้ลงไปเลยบัดทีนี้ นี่หม่องแซ่บมันอยู่นี่ค่ะ ผักอีเลิศนี่นะคะ กับโหระพา <laughs> ใบกะเพราค่ะ นี่จ้า ใส่แล้วค่ะ เห็นบ่ นี่ แล้วแล้วจ้ะพี่น้อง ยายปิดไฟแล้ว เห็นไหมจ๊ะ ไปกินข้าวกันเลยทีนี้ หิวมากแล้ว มัน 2 ทุ่มกว่าแล้วค่ะ ไปกินข้าวกับยายจ้ะ เห็นบ่ เบิ่งไกลๆ ตอนขากบ โอ้ย ขอโทษพี่น้อง ควันมันเข้ากล้อง ไป ไปกินกันเลย นี่จ้า เสร็จแล้วค่ะ อ่อมกบค่ะ นี่เห็นไหม ตอนกบใหญ่ๆ เลย มาบัดนี้พี่น้องกิน ยายหิวข้าวแล้วเด้อ บัดทีนี้เด้อ อ่อมกบใส่ผักอีเลิศ ใส่ฟันสิงโตค่ะ นี่ เป็นตาแซ่บบ่ มาเด้อ แซ่บๆ นำกันเด้อจ้าเด้อ มื้ออื่นล่ะ ยายสินึ่งข้าวเหนียว เฮ็ดห่อไปกินหม่องทำงานนำจ้ะ ห่อไปทำงานนำ เห็นบ่ ผัดผักฟันสิงโต ขมลำๆ แซ่บๆ เด้ เอากันเด้อ มันสิลวกปาก สุดยอด หอมข้าวคั่ว หอมผักอีเลิศมากเลยจ้ะพี่น้อง ส่ำนี้เด้อจ้ะเด้อ ยายก็สิกินข้าวบัดทีนี้ สวัสดีจ้า ขอให้พี่น้องทุกผู้ทุกคนอยู่ดีมีแฮงนะจ้ะเด้อ อย่าเจ็บอย่าไข้เด้อจ้ะเด้อ เฮ็ดหยังก็ให้เจริญก้าวหน้าเนาะ บ๊ายบาย ยายสิกินข้าว จุ๊บจุ๊บ